เพราะฉะนั้นไม่ต้องไป
ซีเรียส
ซีเรียสตรงนั้นครับ
ไม่ใช่ว่าวัวคลอดมาแล้วนมห้าเต้าหมดกำลังใจเลี้ยงก็ไม่ใช่นะ
โอ้เจ้าของไปผูกคอตายงั้นก็ไม่ไม่ไม่ได้ครับ
<chuckles>
<laughs> มันไม่ใช่เรื่อง
ครับผม อืม
มันไม่ใช่เรื่อง
ครับผม
เพราะว่าอยู่ที่เรากำหนดมัน ถ้าเราอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างตรงนั้น มันก็อยู่เหนือเราไม่ได้ อยู่ที่ว่าเราจะอยู่เหนือมันให้ได้ไหมหรือว่าให้มันอยู่เหนือเรา
ครับ โอ้คำ
อยู่เหนือความคิดของเรา
คำพูดนี้ดีมากเลยนะ
ใช่ ทำไมเขาบอกว่าผมเป็นคนที่ชอบเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส แล้วทำไมคุณไม่เปลี่ยนจากเออ คนอื่นไม่มีห้าเต้าของเรามีห้าเต้าของเราดีกว่า ของเราเยี่ยมกว่าทำไมคุณไม่มองให้มันเป็นเป็นเรื่องดี เรื่องดีกว่า
ครับผม
มันพิเศษไหมล่ะ มันก็พิเศษ
หายาก
ใช่ การเป็นสัดของวัวก็ดูเช้าครั้งหนึ่งเย็นครั้งหนึ่ง
อืม ครับผม
ถ้าเป็นถ้าเช้า ถ้าเราดูเช้ายังไม่เป็น ถ้ามันเป็นตอนตอนเย็นก็ถือว่ามันเริ่มเป็นตอนเย็น แล้วตอนเย็นเราก็ก่อนก่อนที่เราจะกลับเข้าบ้านเราก็ดูอีกครั้งหนึ่งว่าวัวเป็นสัดไหม
อ๋อ
แต่ถ้าตอนเช้ามาเห็นเป็นสัดก็ถือว่าเป็นสัดตอนเช้า เพราะตอนเย็นไม่เป็นแล้วที่เราดูไม่เป็นแล้ว
อ๋อ ครับผม
แต่ถ้าดูตอนเย็นว่าเป็นเออตอนเช้าผสมพอดี
อืม
เป็นเช้าผสมเย็นเป็นเย็นผสมเช้าครับ
ก็แสดงว่าเมื่อไหร่ที่รู้ว่าเป็นอาการให้นับจุดตรงนั้นเป็นจุดเริ่มต้น
ใช่
อ๋อ
ง่ายๆเลยไม่ต้องไปนับชั่วโมงเหมือนหมอเขามันยุ่งยากเพราะว่าเราเป็นเย็นเราผสมเช้าเป็นเช้าผสมเย็น
เอาแค่นี้พอนะ
ครับ
อ๋อ คือล่าสุดผมไปหาคุณป้าคนหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าวัวของเขาเนี่ยเป็นพยาธิเม็ดเลือด ตายไปห้าตัวเลย
โอ้เสียดาย
ตอนที่แรกๆที่เป็นนะ เขาบอกว่าวัวไม่กิน เขาก็เลยคิดว่ามันไม่สบาย
ครับ
ก็ให้อาสามาฉีด ก็ฉีดแค่ยาแก้ไข้ ยาแก้อักเสบ
มันไม่ตรงจุดครับ
พอฉีดไปฉีดมาตายล้มห้าตัวเลย
อืม
พอล้มห้าตัวทีนี้เขาก็เลยโทรหาปศุสัตว์จริงๆเลยนะ
ครับซากไปตรวจ
ใช่ครับ ปศุสัตว์จริงๆก็เลยมาตรวจ ก็เลยบอกว่าวัวเป็นพยาธิเม็ดเลือด แกก็ไม่รู้ว่าพยาธิเม็ดเลือดมันคืออะไรด้วยซ้ำไป
คืออะไร เออ
ใช่ครับ วันนี้ขอให้ผู้ใหญ่แนะนำหน่อยว่าพยาธิเม็ดเลือดเนี่ยดูยังไงสังเกตยังไง
ครับพยาธิเม็ดเลือดคือวัวควายกินยังไงก็ไม่อ้วน แล้วก็ขนาดท้องอยู่ก็ยังไม่อ้วน แล้วบางตัวก็ไม่ไม่เป็นสัดเลยเพราะว่ามันซีด มันซีดไปหมดในอวัยวะเพศมันขอบตาหรือปากมันไม่ค่อยไม่ไม่มีชีวิตชีวา
อ๋อ
ครับแล้วกินขนาดไหนก็ไม่อ้วน แล้วถึงขั้นสุดท้ายคือไม่กิน ถ้าไม่กินมันก็ล้มตายได้
อ๋อ
แล้วมันเป็นอันตรายมากเพราะว่า เปลี่ยนจากหญ้าไปเป็นเลือดนี่ กว่าจะได้หยดสองหยดนี่ต้องกินหญ้าเยอะขนาดไหน แล้วพยาธิก็รอกินเลือดตัวนั้นอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็พยาธิในในเส้นเลือดก็เรียกพยาธิในเส้นเลือดในเม็ดเลือดนี่แหละ
ครับผม
ก็มียา ขวดละร้อยเก้าสิบห้าบาทหรืออะไรนี่ถ้าผมจำไม่ผิด
ครับ
ยาเนี่ยมันต้องฉีดด้วยไม่ใช่ว่าจะฉีดเฉพาะพยาธิผิวหนังหรือหรือจะถ่ายเฉพาะพยาธิในลำไส้ ตัวนี้สำคัญที่สุดครับผมแนะนำให้ให้ฉีดทุกตัว
อืม
ปีละครั้ง
พยาธิเม็ดเลือดเนี่ยนะครับ
ใช่
ครับผม
ก็ก็หนึ่งซีซีต่อน้ำหนักสัตว์ห้าสิบโล
ครับผม
สมมุติว่าสองร้อยโลก็ใส่ไปสี่ซีซี ขวดหนึ่งมันจะมีประมาณแปดซีซีครับร้อยเก้าสิบบาทหรือร้อยเก้าสิบห้าบาท แต่ละพื้นที่แตกต่างกันนิดหนึ่ง
ครับผม แต่ควรที่จะทำเนาะ
ควรฉีดครับควรฉีด
ครับผม
ไม่ต้องรอตรวจซากเพราะว่ามันตรวจซากมันแก้ไม่ได้แล้ว
<chuckles> ครับผม
เพราะมันมันปลายเหตุแล้ว
อืม
เราต้องฉีดไว้ก่อนเลยมันไม่มีผลเสียมีแต่ผลดี
ครับผม
ครับถ้า
เอาง่ายๆคือ ซีด
ถ้าผอมแบบว่ากินเหมือนตัวอื่นแต่ไม่อ้วนตัวนั้นเป็นแน่นอน
ครับผม
มีมีพยาธิในในเส้นเลือดแน่นอน
อาจจะเป็นพยาธิผิวหนังหรือพยาธิอะไรก็ช่างนะแต่ว่าก็
ใช่ ยาผิวหนังก็ อีกตัวหนึ่งครับ ไอแม็กเอฟ
ครับผม
อีกตัวหนึ่งครับ ก็ ส่วนมากหมอเขาจะฉีดไอ้พยาธิผิวหนังแล้วก็ฉีดบำรุงให้
แค่นั้นเนาะ
ครับแต่บอกเขาว่าฉีดพยาธิเส้นเลือดให้ด้วยยาเม็ดเลือดให้ด้วย
ครับผม อันนี้คือต้องกำชับหมออีกทีว่าให้ฉีดให้
ใช่ แล้วหมอหลายคนก็ไม่รู้อีกพวกอาสาพวกหลายคนก็ไม่รู้เรื่อง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมฝากเลยพยาธิเส้นเลือดมันเป็นเป็นได้เยอะแล้วมีเยอะด้วยในในเมืองร้อนเราเนี่ย
ครับผม ติดต่อได้ไหมครับผู้ใหญ่
มันติดต่อได้ครับ
ติดต่อทางไหนครับ พยาธิเม็ดเลือดนี่
มันติดต่อทางน้ำลายทางอะไรได้ครับ
อ๋อ ผมสังเกตเนาะ
ใช่
ไอ้วัวตัวแม่เนาะ
ใช่
มันจะกินสะบัดค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยนะ
สะบัดเยอะกว่าเขาเพราะ
ใช่ครับทำไมมันต้องสะบัดขนาดนี้ครับผู้ใหญ่
เพราะว่ามันหวงหญ้ามันไม่อยากให้ตัวอื่นกินด้วย มันก็ สะบัดใส่ตัวนั้นตัวนี้ เหมือนกับไล่เขาด้วยเนี่ย
อ๋อ เนี่ยอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ
เห็นไหมมันดึงหญ้าไปอยู่กองมันผมต้องจับมาทางนี้บ่อยๆเห็นไหม เพราะว่า มันสะบัดแล้วมันก็ดึงไป อยู่แต่ซีกมัน
อ๋อ นี่เนี่ยผู้ชมครับนี่มันชอบกินสะบัดเนาะ
ครับ นี่เนี่ยคือถ้าเราจัดการไม่ดีเราใส่เสร็จเราเดินหนีก็ได้แต่ตัวที่ชนะไอ้ตัวแพ้ก็ กินไม่เคยอิ่มใช่ไหม
ครับผม
อันนี้ผมค่อยๆ ช่วยเหลือมันอย่างเงี้ย
ผู้ใหญ่ก็ดึงไปฝั่งนู้นแล้วนะ
ใช่ดึงมานี้ให้มัน
อ๋อ
ได้กิน ทั่วๆกัน
ครับผม แต่ว่าบางคนนะผู้ใหญ่ วางหญ้าเสร็จแล้วกลับบ้านเลย
กลับบ้านเลย
อันนี้ไม่ดี
ไอ้ตัวชนะอ้วนอยู่ตัวเดียว
อ๋อ นี่นี่ผู้ชมครับนี่เริ่มแสดงอาการอีกแล้ว
อันนี้เราเราจัดการเป็นบ้านๆเพราะว่าถ้าคอกละตัวมันไม่มีผล แต่เรามันไม่มีพื้นที่ขนาดนั้น
ครับผม
แต่คอกละตัวนี่ใส่แล้วกลับบ้านได้เลย แต่นี่เราต้องดูแลให้พวกตัวที่แพ้ได้กินด้วย
ครับผม ถ้าเกิดว่าไม่ยืนดูเนาะ มัน
ใช่ มันเอาไปกองกินแต่มันมันไล่ตัวอื่นกิน
ตัวอื่นก็ไม่ชนะเนาะอ๋อ
ใช่ ไม่กล้ากิน
ครับผม แสดงว่าถ้าเกิดว่าปล่อยอิสระอย่างนี้ต้องต้องบังคับต้องดูเนาะ
ต้องดูแลบ้างครับ
ครับผม
ช่วยมัน
แต่แปลกนะผู้ใหญ่ไม่ได้บางคนเขามัดเชือกเพื่อป้องกันการสะบัดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทำไมผู้ใหญ่ไม่ทำครับ
ก็มันยุ่งยากครับ มัดเดี๋ยวมันไปติดขาติดคอลูกติดอะไรไปทั่ว
อ๋อ
ให้มันกินอิสระ
ครับผม
ถ้าบางตัวไปมัดมันยิ่งแต่เครียดยิ่งแต่หงุดหงิดยิ่งแต่สะบัดไปใหญ่
อ๋อมีอย่างนั้นอีก
ใช่ มันยิ่งแต่สะบัดกว่าเดิม
อ๋อ เออ ผมก็ลืมคิดไปเนาะใช่ใช่
มันเครียด ครับมันเครียด
เหมือนกับเรากินข้าวแล้วมีคนมาดึงแขนดึงขาเราเนาะ
<laughs> ใช่ใช่
อ๋อ หลักการเดียวกันเลยใช่ครับ
ใช่เหมือนกัน มันเป็นสัตว์เหมือนกันกับเราเนี่ยแหละ
ครับผม ก็แสดงว่าถ้าเกิดว่าวัวควายกินหญ้าก็ยืนดูนิดนึง
ใช่
ครับผม จะสะบัดก็ไม่เป็นไร
ใช่
ก็เกลี่ยๆให้ได้กินด้วยกันเนาะ
อืม
ครับผม แต่ว่าตัวนี้นะผู้ใหญ่นะ ตัวผู้ตัวนี้นะ ไม่สะบัดเลยนะ
ไม่สบาย มันอยู่ตัวเดียว
ครับผม เนี่ยผู้ชมครับ มันก็กินเดี๋ยวสบายใจเนาะ
อืมมันกินตัวเดียว เพราะว่าไม่มีใครมายุ่งมัน
ครับผม แต่ถ้าเป็นชุดนั้นก็มีสะบัดมีแสดงความเป็นเจ้าของของหญ้าเนาะ
อันนี้ก็ถือว่ามันถูกกันใช้ได้อยู่เพราะมันเป็นแม่ลูกกันมาทั้งหมด มันก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่
ครับผม
แต่บางตัวอยู่ด้วยกันไม่ได้เลย
ทำไมล่ะครับผู้ใหญ่
มันไม่ให้ตัวอื่นกินด้วยเลยเพราะอันนี้มันคุ้นเคยกันเพราะตัวนี้ก็เป็นลูกตัวนี้
อ๋อ ครับผม
ตัวนั้นก็เป็นลูกตัวนี้ ตัวนี้ก็ลูกตัวนี้
ครับ
แล้วตัวเล็กนั่นก็เป็นลูกของลูกมันอีกที่หนึ่ง
อืม อันนี้คือพ่อพันธุ์ของผู้ใหญ่นะครับ ผมเพิ่งสังเกตนะมาเกือบห้าหกสิบรอบแล้วเนี่ย มีขวัญอยู่ตรงกลางหัว
ครับ มันเป็นธรรมชาติของวัวครับ วัวทุกตัวมันมีขวัญตรงหัว ตรงกลางหัว แต่ถ้าควายมีขวัญกลางหัวเขาไม่เอา
ทำไมครับผู้ใหญ่
เขาถือว่ามันเป็นขวัญไม่ดี มันจะดุร้าย มันจะชน มันจะอะไร
อืม
แต่วัวเป็นเรื่องธรรมชาติเพราะมีทุกตัว
ครับผม
แต่ควายนานๆมีตัวหนึ่ง
ในความเชื่อนะอ๋อ
ใช่ แต่ผมก็ไม่ได้ยึดติดตรงขวัญ เพราะว่าผมไม่ได้สร้างบ้านบนขวัญ
<laughs> อันนี้เป็นคำกล่าวเนาะ
<laughs> ใช่
ครับผม
เพราะว่ามันอะไรก็ช่างมัน ให้มันครบสี่ขาให้แต่มันมีเนื้อเยอะ เอาเอาทั้งหมด <laughs> ครับ อย่าวัว
ขอให้มันกินหญ้าได้เนาะโอ้
ใช่ ให้วัวเป็นวัวเอาแล้ว ถ้าวัวครึ่งตัวช้าง
ครับผม
ครึ่งตัวม้า ครึ่งตัวผมไม่กล้าเลี้ยงแบบนั้น
โอเคครับเอาผู้ใหญ่ครับ
<laughs> เออ
ไอ้วัวตำหนินี่เลี้ยงได้ไหมเอาเอาตรงๆเลยนะวัวตำหนินี่
เลี้ยงได้ ผมไม่ได้ถืออะไร คนพิการเขายังนับหนึ่งไง วัวก็ต้องนับหนึ่งตัวเหมือนกันแหละ
อืม
แต่เราอย่าไปคิดอะไรมากเกินไปครับ การที่คิดอะไรมากเกินไป ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างหรอกถ้ามัวแต่คิดไปเหมือนจะปลูกหอม ยังไม่ได้ปลูกแต่หาว่าถ้าปลูกแล้วจะไปขายที่ไหนอะไรคือมันเรื่องมากเกินไม่ไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง
อ๋อ ครับผม
อย่าไปตีว่ามันพิการคนพิการก็ยังมีเยอะแยะไป
ครับผม
ครับเพราะฉะนั้น อะไรก็ช่าง ไม่เป็นไรหรอก
ครับผมจะยังไงก็ช่างขอให้เป็นวัวเนาะ
ใช่
ไม่ใช่วัวผสมม้าเนาะ
ใช่
ครับผมเลี้ยงได้แน่นอน
เลี้ยงได้
ครับผม
ให้แต่มันเดินไปไหนมาไหนได้กินหญ้าได้ตามปกติ
ครับผม
อย่าเป็นภาระเรามากเกินไปแค่นั้นเอง
อื ม
อย่าไปยึดติดว่าพิการไม่พิการเวลาไปฆ่า เนื้อเป็นกิโลนี่เขาไม่ได้บอกว่าระบุว่าเนื้อวัวพิการขาย ร้อยหนึ่งวัวปกติขายสามร้อยไม่ใช่
ครับผม
พอเป็นเนื้อไปแล้วราคาเดียวกันหมด
ครับผม อีกนิดหนึ่งครับผู้ใหญ่ วัวตำหนินมห้าเต้าเขาว่าไม่ดีจริงไหม
นมห้าเต้ามันไม่ใช่ตำหนิครับ เรื่องนมกี่เต้ามันก็ไม่เกี่ยวกันนมติ่งนมอะไรไม่ใช่ตำหนิครับ มันเป็นธรรมชาติของมันที่มันเป็นไปได้
อ๋อ
แต่คนคนเราสร้างให้มันเป็นตำหนิเฉยๆ เพราะว่าลูกมันสามารถกินนมได้อะไรได้นมติ่งนมอะไรเลี้ยงลูกอย่างดีน้ำนมอย่างดีไม่มีปัญหาอะไร
อืม
ครับ ในเชิงประกวดเขาก็ต้อง ถ้ามันสูสีกันเขาก็ต้อง ตัดได้คะแนนตรงนั้นออกก็เรื่องของเขา
ครับผม
ที่เขาประกวดแต่ว่าถ้าเราเลี้ยงอ่ะ มันไม่ไม่มีปัญหาบางบางบางตัวนมหกเต้า แต่ลูกมาก็สี่เต้าเหมือนเดิมโดยธรรมชาติมันคือสี่เต้า
ครับผม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไป
ซีเรียส
ซีเรียสตรงนั้นครับ
ไม่ใช่ว่าวัวคลอดมาแล้วนมห้าเต้าหมดกำลังใจเลี้ยงก็ไม่ใช่นะ
โอ้เจ้าของไปผูกคอตายงั้นก็ไม่ไม่ไม่ได้ครับ
<chuckles> ครับผม
มันไม่ใช่เรื่อง
อืม
มันไม่ใช่เรื่อง
ครับผม
เพราะว่าอยู่ที่เรากำหนดมันถ้าเราอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างตรงนั้น มันก็อยู่เหนือเราไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะอยู่เหนือมันให้ได้ไหมหรือว่าให้มันอยู่เหนือเรา
ครับ โอ้คำ
อยู่เหนือความคิดของเรา
คำพูดนี้ดีมากเลยนะ
ใช่ ทำไมเขาบอกว่าผมเป็นคนที่ชอบเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส แล้วทำไมคุณไม่เปลี่ยนจากเออคนอื่นไม่มีห้าเต้าของเรามีห้าเต้าของเราดีกว่าของเราเยี่ยมกว่าทำไมคุณไม่มองให้มันเป็น เป็นเรื่องดีเรื่องดีกว่ามันพิเศษไหมล่ะมันก็พิเศษ
ครับผม หายาก
ใช่
วัวด่างก็หายาก
ใช่
ไม้ด่างก็หายากนะ
ผม ใช่ผมอยากอยากมีจมูกสองสองอันอันหนึ่งไว้ดมกลิ่นหอมอันหนึ่งไว้ดมกลิ่นกลิ่นเหม็น
<chuckles>
<laughs> ใช่ไหม
ครับผม
มันก็น่าจะดีที่ดีกว่าเขา
อืม ผู้ใหญ่ครับ วัวหนึ่งตัวควรที่จะกินสักกี่กิโลครับ ถึงอิ่มนะ
สิบแปดถึงยี่สิบห้าโลครับ แล้วแต่ตัวเล็กตัวใหญ่
เอาอย่างเช่นพ่อพันธุ์ตัวนี้แหละครับ
ครับตัวนี้ก็ตอนเช้า ก็ประมาณสิบโลตอนเย็นก็ประมาณสิบโล
อ๋อ
ก็ประมาณนั้น
ครับผม
ครับ
คือต้องกินให้อิ่ม
ใช่
ตลอด
ใช่ แต่พวกพวกยานี่มันจะเบานิดหนึ่ง ถ้าสิบโลนี่ก็ประมาณกระสอบหนึ่งแหละสอบปุ๋ยสอบปุ๋ย
อ๋อ ครับผม
สอบปุ๋ย
อ๋อ มันมีหญ้าเบาหญ้าหนักด้วยเหรอครับ
ใช่หญ้าหญ้าธรรมชาตินี่เบา แต่ถ้าหญ้าพวกเนเปียอะไรมันจะหนัก
อ๋อ
มันมันจะหนักเพราะลำต้นลำต้น
มีหน้าล่ะ มันถึงอยู่ท้องเนาะ
ใช่ใช่
อ๋อ ส่วนหญ้าพวกนี้จะไม่ค่อยอยู่ท้องเท่าไหร่
ก็เหมือนอยู่เหมือนกันอยู่เหมือนกัน อยู่ที่ว่า ไอ้ หญ้าอ่อนหรือหญ้าแก่
อ๋อ
ไอ้หญ้าปานกลางนี่มันอยู่นานมันอยู่พอดีมันพอดี
ครับผม ครับผม
ครับถ้าอ่อนไปนี่ไม่อยู่ท้อง
ครับผม แต่ถ้าปานกลางก็อยู่ท้อง
เนี่ยประมาณเนี้ยครับ
อ๋อ
เนี่ยไม่แก่ไม่อ่อน
ไม่แก่ไม่อ่อนเนาะ
ครับเนี่ยประมาณเนี้ยสุดยอดเลย
<laughs> ดีที่สุดเนาะ
ใช่
ครับผม ก็คืออย่างน้อยก็ตัวหนึ่งก็ไม่ควรต่ำกว่าสิบกิโลบวกสิบกิโลเนาะ
แล้ว คุณ
เป็นยี่สิบกิโลต่อวัน
เป็นยี่สิบโลต่อวัน
ครับผม
ครับ
ถ้าน้อยกว่านี้ไม่ดี
ก็ก็คงจะไม่ได้เพราะอยู่ที่ขนาดลำตัวมันด้วย
ครับผม
ถ้าตัวใหญ่มัน มันก็กินเยอะตามตามน้ำหนักตัวมัน
ครับผม
แต่ถ้าวัวตัวเล็กมากๆมันก็ไม่ถึงไม่ถึงห้ากิโลอย่างลูกวัวอะไรเงี้ยต่อวัน
อ๋อ ครับผม
ครับ
เหมือนที่ผู้ใหญ่บอกว่าให้ดูที่กระเพาะมันว่าอิ่มหรือไม่อิ่มเนาะ
ใช่สายหญ้าขวาน้ำ
ก็แสดงว่าเมื่อก่อนนี่วัวนี่ เราจะรู้ว่ามันกินเยอะไม่เยอะนี่ ต้องกินให้เต็มที่ก่อน
กินเต็มที่เลยครับ
แล้วสังเกตดูที่ท้องมันถูกต้องไหม
ใช่ใช่ กระเพาะด้านซ้ายเป็นหญ้าด้านขวาเป็นน้ำ
คือถ้าใส่หนึ่งถุงปุ๋ยแล้วกระเพาะทางด้านหญ้าเต็มก็แสดงว่าวัวตัวนี้กินแค่
ประมาณนั้น
หนึ่งถุงปุ๋ย
ครับ
อ๋อ เริ่มแรกให้เราสังเกตนี้ก่อน
ครับ
ครับผม พอถ้าเรารู้แล้วว่าวัวตัวนี้กินหญ้าแค่หนึ่งถุงปุ๋ยก็อิ่ม
เพราะว่า ถ้าถ้าเรา เลี้ยงไปนานๆเราก็จะจะรู้เองมันเกิดความชำนาญเกิดขึ้นเอง
เช่น
หลายๆอย่างนะครับไม่ว่า วัวกินอิ่มสุขภาพวัวอะไร การเป็นสัตว์ของวัวก็ดูเช้าครั้งหนึ่งเย็นครั้งหนึ่ง
อืม ครับผม
ถ้าเป็นถ้าเช้าถ้าเราดูเช้ายังไม่เป็นถ้ามันเป็นตอน ตอนเย็นก็ถือว่ามันเริ่มเป็นตอนเย็น แล้วตอนเย็นเราก็ก่อนก่อนที่เราจะกลับเข้าบ้านเราก็ดูอีกครั้งหนึ่งว่าวัวเป็นสัตว์ไหม
อ๋อ
แต่ถ้าตอนเช้ามาเห็นเป็นสัตว์ก็ถือว่าเป็นสัตว์ตอนเช้า เพราะตอนเย็นไม่เป็นแล้วที่เราดูไม่เป็นแล้ว
อ๋อ ครับผม
แต่ถ้าดูตอนเย็นว่าเป็นเออตอนเช้าผสมพอดี
อืม
เป็นเช้าผสมเย็นเป็นเย็นผสมเช้าครับ
ก็แสดงว่าเมื่อไหร่ที่รู้ว่าเป็นอาการให้นับ จุดตรงนั้นเป็นจุดเริ่มต้น
ใช่
อ๋อ
ง่ายๆเลยไม่ต้องไปนับชั่วโมงเหมือนหมอเขามันยุ่งยากเพราะว่าเราเป็นเย็นเราผสมเช้าเป็นเช้าผสมเย็น
เอาแค่นี้พอนะ
ครับ
อ๋อ ครับผม บางคนต้องนับไปแปดชั่วโมง สิบหกชั่วโมงอะไรว่ากันไปเนาะ
ครับแปดชั่วโมงไม่ติดแล้วครับมันต้องเกินนั้น
ครับ
ประมาณ สิบสองชั่วโมงขึ้น
ครับผม อันนี้ถึงจะติดเนาะ
ครับ
ครับผม
แต่ถ้าผสมเทียมสิบแปดชั่วโมงได้
ผสมเทียมนะครับ
ใช่มันต้องเช้ากับผสมจริงนิดหนึ่ง
อืม